สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พาเพื่อนๆเดินทางไปยังจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ออกมาจากเกษตรสมบูรณ์ก็คือ สี่แยกคอนสารนะครับอำเภอคอนสารนะครับ ตรงไปจะเป็นอำเภอชุมแพ แต่ทางเราไป ตรงไปนี่จะเป็นหล่มสักนะครับ แวะ ดื่มกาแฟอะไรเอ่ย เดอะ1993 คาเฟ่ครับ อำเภอคอนสารนะครับ ได้ยินทราบข่าวมาว่า รสชาติอร่อยนะครับ บรรยากาศภายในร้าน เสร็จแล้วเหรอ มีมุมให้นั่งทานเยอะนะครับ เขาไปข้างในเหรอ ไปข้างในเหรอ ภายในร้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้กาแฟแล้วนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
ออกเดินทางกันต่อ ไปไหน
ไปกันเลย
จวดค่ะจวด
ไหนลองชิมกาแฟ
1 กิโลนะคะนี่100 กิโลถึงหล่มสักค่ะ อำเภอน้ำหนาวกันนะคะ
เป็นไง
แปลกดีอร่อย
แปลกดีแต่อร่อย
ใช่
อร่อยแต่แปลกดี
ใช่ มันออกรสกาแฟแล้วก็คล้ายๆผสมกับน้ำมะพร้าว
อ๋อ
กาแฟน้ำมะพร้าวไง
นี่ครับ มีมะพร้าวอ่อนโรยหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะครับ
อร่อยมาก
อเมริกาโน่ ผสมน้ำมะพร้าว ถือว่าอร่อยครับ
เป็นเมนูใหม่
เกิดมาก็เพิ่งได้กินนี่แหละครับ ไปต่อกันเลย หล่มสักนะครับ
อีก100 กิโลค่ะหล่มสักค่ะ